ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่องปัญญาธรรมคุณสำหรับคลิปนี้จะมาคุยถึงเหรียญครุฑ5 แบบ 5 พ.ศ. กันนะครับ ซึ่งเหรียญครุฑเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันไปเมื่อคลิปที่แล้วมาว่าพญาครุฑคือเดชคืออำนาจ สามารถทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพ้นภัยจากคุณไสยทั้งปวงพ้นภัยจากเวทมนต์ดำเวทมนต์ร้ายหมอผีและภูตผีปีศาจทั้งปวงได้แต่ว่าการจะหาเหรียญพญาครุฑมาบูชาหรือว่าองค์พญาครุฑมาบูชาสักองค์ในยุคสมัยนี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเหรียญพญาครุฑหรือวัตถุมงคลพญาครุฑในยุคนี้มักจะมีราคาแพงมักจะมีราคาสูงซึ่งถ้าหากใครมีทุนทรัพย์ไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นักก็อาจจะไม่สามารถหามาบูชาได้ดังนั้นคลิปนี้ช่องปัญญาธรรมคุณก็จะมาแนะนำเหรียญพญาครุฑ5แบบ5ปีพ.ศ.ที่มีราคาไม่สูงมากไม่จำเป็นต้องผ่านพิธีการปลุกเสกใดๆสามารถสวดคาถาบูชาพญาครุฑแล้วเลี่ยมขึ้นคอได้เลยดังต่อไปนี้เหรียญแรกนะครับคือเหรียญครุฑ5บาทปีพ.ศ. 2515 เหรียญที่2นะครับคือเหรียญครุฑ1บาทปีพ.ศ. 2517 เหรียญที่3นะครับคือเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2520 เหรียญที่4นะครับคือเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2522 และอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2525 ซึ่งผมได้คุยกับ นักสะสมหลายๆท่านเขาบอกกันว่าเหรียญครุฑทั้ง5เหรียญนี้ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาไม่ถึงหลักร้อยนะครับดังนั้นเพื่อนๆอย่าไปหลงซื้อเว็บที่ขายกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงได้มีโอกาสที่จะสูญเงินฟรีๆได้นะครับในกลุ่มของนักสะสมหรือนักสะสมที่ค้าขายเหรียญในราคาเป็นธรรมเนี่ยทั้ง5เหรียญนี้ถ้าสภาพผ่านการใช้งานที่ผมได้คุยกับนักสะสมหลายๆท่านเขาบอกกันว่าเหรียญครุฑทั้ง5เหรียญนี้มีราคาไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้งานแต่สำหรับสภาพที่ใหม่ๆสวยๆหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็มีราคาแค่เพียงหลักร้อยต้นๆจึงเป็นวัตถุมงคลพญาครุฑที่น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่งอย่างที่ผมได้เคยเล่าไปนะครับว่าเหรียญพญาครุฑเนี่ยมีพุทธคุณด้านใดบ้าง สามารถป้องกันคุณไสยและดวงจิตวิญญาณได้สามารถป้องกันภูตผีปีศาจและ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างที่เคยบอกไปว่าหากเราจะเข้าป่าเนี่ยควรที่จะห้อยองค์พญาครุฑนะครับเพราะว่าพญาครุฑเนี่ยคือเจ้าของแห่งสรรพสัตว์ทั้งปวงพญาครุฑนี่คือสรรพสัตว์ที่อยู่สูงสุดนะครับเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ที่อยู่จุดบนสุดของสัตว์ทั้งหมดนะครับที่สำคัญพญาครุฑยังมีกำลังกายที่สูงมากๆพอที่จะสู้กับพระนารายณ์ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ การบูชาพญาครุฑก็จะช่วยเสริมเรื่องเดชเรื่องอำนาจให้เรานะครับและ5เหรียญนี้ก็ยังมีราคาไม่แพงและไม่สูงเกินไปสำหรับราคาที่แท้จริงอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับว่าเหรียญ5เหรียญนี้ยังสามารถหาซื้อได้ในราคาไม่ถึงหลักร้อยสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ถ้าหากสภาพสวยๆหรือไม่ผ่านการใช้งาน สำหรับใครที่อยากบูชาเหรียญสวยๆเหมาะที่จะไปเลี่ยมขึ้นคอเหมาะที่จะเอาไปบูชาสวดมนต์ปฏิบัติแล้วก็เจริญสมาธิอยากได้เหรียญสวยๆสักเหรียญไว้ครอบครองเนี่ยก็ราคาแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นดังนั้นทุกคนที่เป็น สมาชิกช่องปัญญาธรรมคุณอย่าได้หลงไปเชื่อพวกเว็บที่ขายกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ย ค้ากำไรเกินควรราคาไม่ใช่เล่นกันตามราคากลางนะครับอันนี้เป็นช่องทาง แนะนำสำหรับเหรียญพญาครุฑที่มีราคาไม่สูงมากหลายคนชอบถามมาว่าสามารถหาเหรียญพญาครุฑมาบูชาได้จากไหนก็คือเหรียญพญาครุฑทั้ง5เหรียญนี้นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แนะนำเพราะเท่าที่ผมไปสังเกตเหรียญพญาครุฑในหลายๆสำนักในหลายๆที่ในหลายๆสนามพระเหรียญพญาครุฑในยุคนี้ก็มักจะมีราคาแพงแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็มีราคาตั้งแต่500ขึ้นไปทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าหากเรามีฐานะหรือกำลังทุนทรัพย์ไม่ได้สูงมากหรือว่าไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเนี่ยอยากจะบูชาองค์พญาครุฑสักเหรียญหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ที่จะเอามาจากไหนนะครับก็สามารถ หาเหรียญครุฑที่เป็นเหรียญกระสาบเก่าๆแบบนี้ด้านหลังพญาครุฑมาบูชาได้นะครับที่สำคัญนะครับทั้ง5เหรียญนี้ด้านหน้าก็เป็นพ่อหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะครับก็เท่ากับว่าได้บูชา2องค์พร้อมๆกันเลยนะครับด้านหน้าก็เป็นองค์พ่อหลวงรัชกาลที่9หรือในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งพุทธคุณก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าใครบูชาในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยก็มักจะเจอกับสิ่งดีๆเสมอๆนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีทุนทรัพย์ไม่สูงหรือบางคนที่ชอบเก็บเหรียญกระสาบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาเหรียญอะไรมาบูชาขึ้นคอหรือสวดให้ขึ้นใจดีเนี่ยก็สามารถมาบูชาองค์พญาครุฑได้นะครับสามารถ เลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆส่วนวิธีการบูชาเนี่ยก็สามารถสวดคาถาบูชาพญาครุฑได้แค่นั้นเองนะครับก็ง่ายๆเลยวิธีการนะครับอาจจะ นำเหรียญขึ้นไว้บนหิ้งพระก็ได้นะครับไม่มีปัญหานำไว้บนหิ้งพระแล้วว่ายน้ำวันละขวดนะครับแล้วก็สวดคาถาบูชาไปหรือว่าจะ ใช้วิธีการสวดคาถาบูชาอย่างเดียวก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามีคนพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเหรียญกระสาบพญาครุฑเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันต่อไปจะเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์บ้างนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑปี 2515 เนี่ย15เนี่ยเป็น คู่มิตรนะครับ อาทิตย์กับพฤหัสนะครับหมายถึงปัญญาครับหมายถึงคู่มิตรมหาปัญญาคู่มิตรแห่งความรู้และการศึกษาคู่มิตรผู้ใหญ่นะครับคู่มิตรผู้ใหญ่และคนมีอำนาจนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญครุฑปี15เนี่ยจึงเหมาะมากๆกับคนที่ทำงานราชการหรือคนที่ทำงานประเภทใช้ปัญญานะครับและที่สำคัญนะครับ15รวมกันเนี่ยได้เป็นเลข6เป็นดาวศุกร์นะครับยังสามารถส่งเสริมดวงด้านการเงินและ การหาทรัพย์ได้ด้วยนะครับดังนั้นเหรียญพญาครุฑปี15เนี่ยจึงเหมาะอย่างยิ่งกับคนทำอาชีพข้าราชการครูและคนที่ทำงานเกี่ยวกับวงการด้านการเงินการลงทุนนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑปี17ครับ17เนี่ยก็เป็นคู่ธาตุไฟนะครับใครที่อยากเติบโตด้านการงานเร็วๆนะครับด้านการงานด้านการหาเงินด้านการหาทรัพย์เร็วๆเนี่ยหรือว่าเจ้านายยังไม่เห็นฝีมือเนี่ยก็สามารถบูชาเหรียญครุฑปี17นะครับจะทำให้การงานเติบโตแบบก้าวกระโดดเติบโตแบบก้าวไกลเติบโตแบบยิ่งใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญครุฑปี20เนี่ย20เลข2เนี่ยก็คือเป็นเลขตัวเดียวโดดๆนะครับผลรวมออกมาเป็นเลข2ตัวเดียวนะครับก็พูดง่ายๆว่า เหรียญนี้นะครับจะเน้นเสริมเสน่ห์ด้านเมตตามหานิยมเสริมทรัพย์แล้วก็มีโชคมีลาภนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเน้นในเรื่องของความเมตตาผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เป็นหลักนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑปี 2522 เนี่ย22เนี่ยก็บวกกันแล้วออกมาเป็นเลข4นะครับเป็นดาวจันทร์2ดวงแล้วก็บวกออกมาเป็นเลข4หรือดาวพุธนะครับก็หมายถึงว่าเน้นการเจรจาติดต่อสื่อสารประสานงานนะครับก็สามารถบูชาได้นะครับก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการติดต่อนักนิเทศศาสตร์หรือว่าคนที่ต้องทำงานออกสื่อเนี่ยก็เหมาะที่จะบูชาเหรียญนี้นะครับสุดท้ายนะครับเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2525 25เนี่ยเป็นคู่ธาตุดินนะครับใครทำงานเกี่ยวกับ ทำไร่ทำสวนเกษตรกรชาวนาหรืออะไรที่เกี่ยวกับป่าดอยนะครับหรือใครที่ทำงานแล้วไม่รู้ว่าการงานชีวิตจะมั่นคงยังไงเนี่ยก็สามารถบูชาเหรียญนี้ได้นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าบูชามากๆครับบูชาแล้วเกิดความเป็นสิริมงคลบูชาแล้วเกิดความรุ่งเรืองและร่ำรวยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปบูชาเหรียญหายากเช่นเหรียญพญาครุฑปี 2524 นะครับเพราะว่าเหรียญหายากแต่ละบล็อกเนี่ยก็ราคาเป็นแสนเหมือนกันนะครับดังนั้นผมจึงแนะนำให้เพื่อนๆบูชาเหรียญหาง่ายทั้ง5เหรียญนี้มากกว่านะครับแต่ละเหรียญเนี่ยถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับก็ยังสามารถหาซื้อได้อยู่นะครับตามเว็บทั่วไปนะครับหรือตามกลุ่มนักสะสมนะครับถือว่าราคาไม่ได้สูงราคาไม่ได้แพงนะครับหากนำมาบูชาเนี่ยก็สามารถเกิดเป็นพุทธคุณเกิดเป็นมงคลได้ไม่แพ้กับที่ปลุกเสกมาจากเกจิวัดดังๆเหมือนกันนะครับดังนั้นคลิปนี้จึงเป็นคลิปแนะนำเหรียญพญาครุฑนะครับว่าหากใครอยากบูชาเหรียญพญาครุฑแต่กำลังทุนทรัพย์น้อยกำลังทุนทรัพย์ยังมีไม่มากเนี่ยก็สามารถบูชาเหรียญกษาปณ์พญาครุฑได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องผ่านการปลุกเสกมาก็เข้มขลังได้นะครับ หากเราเป็นคนดีแล้วสวดบูชาทุกวันเนี่ยยังไงก็เข้มขลังไม่แพ้กับเหรียญที่ปลุกเสกมาจากวัดดังๆแน่นอนนะครับก็สุดท้ายอยากจะฝากไว้นะครับว่า5เหรียญนี้นะครับไม่ได้มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับราคาแค่ไม่ถึงหลักร้อยสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับให้ความรู้เพื่อนๆไปก็รู้สึกดีใจแล้วครับสวัสดี